ที่ต่อไปอควาเรียมบางแสน ค่าเข้าสบายกระเป๋าคนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเอง คุ้มราคาสุดๆ ปลาหลากหลายพันธุ์มาก ทั้งน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืด น่ารักทุกสายพันธุ์เลย อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกับตาจริงๆ มัน Amazing จริงๆ ทำสีสันได้สวยงามมากๆเลย ผมชอบครับทริปนี้ หวังว่าทุกคนคงชอบเหมือนผมใช่ไหมครับ ฟังบทความที่ดี
กัน
เวลาบนโลกใบนี้มันให้เรามาน้อยมากๆเลยครับ อยากเดินทางไปไหนด้วยกันก็ไปเถอะครับ อยากกินอะไรร่วมกันก็กิน อยากทำอะไรด้วยกันก็ทำ มีโอกาสได้รักใครสักคนแล้ว ก็รักให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดครับ
ที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอ คอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจ
เพลินกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรารอชมทริปหน้ากันเลยนะครับ ติดตามไว้ครับ